สวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับ
ครับปู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปู่
ครับทุกคนครับพ่อแม่พี่น้อ้งทั้งหลาย
โอ ไม่เจอ ไม่เจอกันหลายวันนะปู่เนาะ
ครับ
ครับได้ยินมาว่าตั้งศาลให้ย่าโพงพายแล้วใช่ไหมครับ
แม่นครับบ่ตั้งบ่ได้ มัน มันบ่แล้ว
อืม
มันบ่แล้วใจเรานี่แหละ บ่แม่นหยังดอก
แม่นอยู่ปู่
ครับ
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดยิ่งใหญ่อลังการดอก เรือนปูน บ่เรือนไม้ <chuckles> ครับ
โอ้เดี๋ยวเราได้โชคก่อนหลายๆนะปู่เนาะ
แม่นครับ เป็นเรือนปูนให้เลาซะก่อน ครับ เป็นจั่งซั้น เรือนไม้
อืมยาโพงพายได้บ้านแล้วนะครับผม
ครับ
คือไม่ให้เผาแล้ว
บ่ บ่ครับ
เผาไม่ได้แล้วครับทีนี้
ครับเผา
อือฮึ
เออ
บ่ไหม้ดอกปูน <laughs>
เป็นบ้านปูน
ครับ เป็นบ้านปูน แต่ว่าหั้นเสาเดียวเดะ บ่ได้หลายเสา
อืม
ครับเป็นจั่งซั้น
ครับวันนี้ก็ถือว่ามาขอแนวทางด้วยนะครับปู่เป็นยังไงครับปู่ครับฝันไหม
ครับ ก็ ก็คือเที่ยวนี้ผู้ ผู้เพิ่นว่า เพิ่นพันแต่ว่าเดะว่าซั้น กับย่าก็ดี แต่ว่ามีแต่เลขมักจั่งซี้ล่ะครับงวดนี้
อืม
เพราะว่าเพิ่นว่าขอปิดไว้จักเที่ยก่อนว่าซั้น
ครับ
อืม
ถอนถ้าใส่ทีเดียวงวดสิมาพู้นว่าซั้น งวดนี้มีแต่เลขเจ้าของมักซื่อซื่อ
เอ้างวดงวดนี้ไม่ให้เหรอครับผม
ครับ ครับ เป็นลักษณะนั้น เพิ่น้ว่ามัน
โอ
มันหลายโพดว่าซั้น
อาอ่าอ่า
เพิ่นขอเตรียมตัวแบบคักคักซะก่อนว่าซั้น
ครับ
ครับ เป็นลักษณะนั้น คืองวดสิมาจั่ง
โอ้
จั่งสิให้แบบจังจังไปโลดเพิ่นว่า
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น มีแต่เลข เลขเจ้าของมักงวดนี้ ครับ เอาไปลองเสี่ยงเบิ่งแหน่จักหน่อยเบิ่งซะก่อน
อื
ครับ ได้
ม
มักที่ก็คือมักเจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าสามครับ งวดนี้
ตัวใดเกาะปู่
เจ็ดเจ็ดเก้าครับ กับห้าสาม
เจ็ดเก้ากับห้าสาม
ครับ
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้าครับ
กับ ห้าสามเนาะค่ะ
ครับอันนี้ อันนี้คือเลขเจ้าของมักซื่อซื่อเด้อ
โอ้เลขเจ้าของมาร์ค
ครับ เพราะว่าผู้ ผู้เพิ่นบอกว่าเพิ่นปิดวาจาไว้ซะก่อนว่าซั้นงวดนี้
โอ
ครับ งวดสิมาจั่ง
้
จั่งสิว่าว่าซั้น
ครับ
ครับ ย่าคือกัน ครับ เลา เลา เลาคาเรือนใหม่เลาอยู่ก็บ่จักคือกัน <chuckles>
<laughs>
พอแต่เฮ็ดให้บัดแล้วบ่ย่างไปหากันจักหน่อยเลย บ่ซอดเลย
โอ
ครั้บ เป็นจั่งซั้น
คือสรุปคืองวดนี้ทั้งปู่ทั้งย่าพงพายปิดวาจา
แม่นครับ คันแม่นคือเว้าหม้องง่ายง่ายเลยคือเพิ่นกำลัง
นะครับ เก่งป่ะ
คือเพิ่นกำลังบำ บำเพ็ญเพียรแบบว่าสะสมบุญบารมี
อ๋อ
จังหวะที่ว่า เออ งวดนี้ไปหางวดหน้าให้มันได้จั่งซี้แหมครับ
ครับ
อืม
คือเพิ่น เพิ่นเสียหน้ามาหลายแล้วเดะ
<laughs>
<chuckles> อันนี้เว้าเป็นภาษามนุษย์ให้กันฟังแล้วเดะครับ
ครับผม
เป็นจั่งซั้น
เสียชื่อเสียงเลยครับปู่
เพิ่น ครับ เพราะว่าเพิ่นสิถอนเอาให้มัน ให้มันชัวร์ดีกว่าว่าซั้น
งวดหน้า
ครับ งวดหน้า งวดนี้เพิ่นว่าเอาไว้ซะก่อนเด้อให้พ่อปิดวาจาไว้ซะก่อนว่าซั้น
อืม ครับ
อืม
ครับ
บำเพ็ญเพียรเนาะปู่เนาะ
แม่นครับ ให้เพิ่นเอา คือแม่นภาษาแบบง่ายบ้านกัน บ้านเราเนาะ เข้าใจ เข้าใจง่ายคือจำศีลซะก่อน
ครับ
ครับ จำศีลภาวนาจัก จักช่วงว่าซั้น คันเว้าแบบหนังจีนจักหน่อยก็บำเพ็ญตบะบารมีไปซั้นตั่ว <laughs>
โอ้ใช่อยู่ครับปู่
ครับ เพราะว่าคันต่อกันหลายเพิ่นว่ามัน มันหลายไปหน้าว่าซั้น อยากเอาชัวร์ว่าเพิ่นบ่อยากให้เสียเงินเสียคำหลายไปกว่านี้ว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม ครับผม
ครับ เป็นจั่งซั้น
ส่วนเลขเจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าสาม
อันนี้เลขผมมักซื่อซื่อดอก
โอ้มันที่มาที่ไปมาจากไหนครับเจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าสามนี่ครับปู่
มันคิดมักซื่อซื่อนี่แหละครับ
อืม
คิดมักซื่อซื่อใจเย็นนี่แหละว่าทั่วไป ครับ เป็นจั่งซั้นก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งซื่อซื่อบ่
อืม อ๋อ แต่ แต่ว่าก็แม่นนะครับ สำหรับเลขคิดมักปู่เนี่ย
<laughs> เลข เลขวิบวับนี่ติ
เออ ใช่ ใช่ครับ เออ
ครับ เป็นจั่งซั้น
เจ็ดเจ็ดเก้า กับ ห้าสามสามารถเป็น
ครับ
เจ็ดเจ็ดหก ได้ไหมครับปู่?
แม่นครับผม เป็นได้คือกัน
น่ะ เลขปู่มันชอบกลับหัว อย่างงี้นะ
ครับ มักอวยหน้าอวยหลัง
อื
<laughs> ครับ เอาเอาลอง
ม
ลองเสี่ยงเบิ่ง
ครับ
เอาจักเล็กจักน้อยพอได้ฟังไปซั้นล่ะครับ เพราะว่าพ่อปู่เพิ่นบ่ได้ให้มา
โอ
ครับ เพิ่น้ว่าขอ อ่า ปิดวาจาไว้ซะก่อนว่าซั้น
ครับ
งวดสิมางวดต่อไปพู้นเพิ่นจั่งสิ จั่งสิว่าว่าซั้น จั่ง
เอาคัก ๆ เลยนะปู่เนาะ
ครับ จั่งสิบ่ บ่ บ่พลาด บ่ขยับ บ่นั่นไปว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
จั่งสิบ่มีคำว่าเสียเพิ่นว่าให้ได้มาแหน่ว่าซั้น
ครับ
เสียหลายพอแรงแล้วเพิ่นว่า ครับ เพิ่นว่าจั่งซั้นเดะ
คือย่าโพงพายนี่คือได้บ้านแล้ว
โอ้ ได้บ้านแล้วมิดเลยอันนั้น
ว้าย
บ่ไปหา บ่ไปส่อง บ่ไปใกล้เลยแหมตั้ง
เฝ้าบ้านอย่างเดียว
ครับ เฮ็ดเอาบ้านให้เลาได้สามสี่มื้อนี่ล่ะ
<chuckles> โอ้ ในงวดนี้จะแตกเลยครับปู่
เพิ่นก็ถามผมแหมเลา ม่อม่อมื้อก็บ่แน่เลาอาจสิมาบอกก็บ่จักคือกันเพราะว่าเลาคาเหอะ
อา
เห่อเรือนใหม่เลาอยู่
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น ครับ เลาพอแต่ว่าเฮ็ดให้ได้สามมื้อนี่ล่ะ แต่บ่โผล่ไปหาเลยได้สามมื้อนี่
อ๋อ
ครับเป็นจั่งซั้น ตั้งไว้ทางนอกใต้ร่มตาลเลยให้เลา
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น มัน มันจั่งแปลนแหน่ ยามเราสิอันใดอัน จั่งให้เลามันจั่งง่ายแหน่
ครับ
ครับ คันสิไปตั้งไว้ในกอไผ่มันก็อยู่ลึกโพด อยู่รกโพด
อืม
ครับ แต่ก็บ่ห่างกันจากหม้องเลาอยู่ปานใดดอก ประมาณจักยี่สิบเมตรเท่านั้นล่ะ
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น
ส่วนงวดนี้ก็เอา เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดหก
ครับ
ไปก่อนนะปู่เนาะ
ครับ
กับ ห้าสาม
แม่นครับผม
เป็นเลขชอบของปู่
ครับ
นะครับ
เอาไปลอง ลอง ลองเบิ่งซะก่อน
อืม
ครับ
เผื่อชอบเนาะเผื่อเอฟ
ครับบ่บ่
ซีชอบ
บ่มักก็บ่เป็นหยัง
แต่
ครับ
จากสถิติเก่านี่คือถ้าเป็นเลขชอบเนี่ย มันเป๊ะเลยนะปู่
มัน <chuckles> ก็จั่งว่าล่ะครับ
อา เพราะว่า นาน ๆ ทีปู่จะมาแบบนี้สักทีอะนะ เหมือนลอตเตอรี่ อย่างเงี้ยไปหยิบลอตเตอรี่ให้เจ๊นง
<laughs> แม่นครับ
อย่างเงี้ยครับอา
ครับ
ให้ซื้อตัวนี้ อย่างเงี้ยครับ
ครับ
อา แล้ว แล้วจากช่วงนั้นเราก็เว้นช่วงเลยนะเพราะว่าปู่ก็ไม่ได้ชอบสักทีเนาะ
ครับ ครับ
อา ครับ เอาแต่เลข
แสดงว่าเสี่ยจำแนวทางได้ดีขนาด <laughs>
อา จำได้ จำได้ครับผม เออ
แสดงว่าเสี่ยจำได้แนว แนวทางได้ดีขนาดเลย
ครับ จำได้แม่นเลยครับผม
ครับ ครับ เป็นจั่งซั้น
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เรามาทำเลยเนาะ
ครับ อันนี้เลขคิดมักว่าทั่วไปครับเป็น
เลขคิดมัก
คิดมัก
อืม
คิดมัก คิด คิดว่ามันสิมาล่ะว่าทั่วไปครับ เป็นจั่งซั้นล่ะ
อา เจ็ดเจ็ดเก้า
ครับ
กับ ห้าสามนะครับผม
ครับ เอาไปเสี่ยงเบิ่ง ลองเบิ่ง
ครับ
ก็คันแม่นอวยหัวก็สิเป็นเจ็ดเจ็ดหกล่ะครับผม
เจ็ดเจ็ดหก จะมีเหตุการณ์แบบแปลก ๆ บ้างไหมครับปู่ ช่วง ช่วงที่ผ่านมา อย่างเงี้ยครับผม
จั่งใดครับ
เกี่ยวกับปู่ เกี่ยวกับย่าอะไรมา อย่างงี้นะครับ
ก็คือถามว่าแปลกบ่ ก็ ก็แปลกอยู่ครับ เพราะว่าเป็นหยังที่เพิ่นสิบ่เคยปิดวาจาลักษณะนี้ อันนี้ ตัวนี้ก็แปลก เพิ่นขอปิดวาจาก็แปลกเติบอยู่
อา นั่นนะครับ
ก็คือเพิ่นสิกันหลายเติบครับ คันแม่นถามผม ก็คือกันที่ให้มัน ให้มันมีน่ะครับ ให้มันได้ คันถามผมน่ะ ตอนแต่กี้หั้นบ่เคยเป็นเดะ
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น บัดนี้เพิ่นสิเอาระบบตามที่ได้ยินเพิ่นว่าก็คือเพิ่นสิเอาให้มันแม่นโลดว่าเถาะ สิบ่ร่ายพระคาถายาวว่าซั้นไปเป็นแบบนั้นครับ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นว่าคัดมาแล้วมันก็เหลือคำ คำพอดีที่เพิ่นสิต้องการว่าซั้น
ครับ
คำว่าผู้ที่สิเอาไปแลกก็ดาย
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น เพิ่นขอจำศีลแหน่ช่วงหนึ่งเพื่อที่สิเฮ็ดให้มันเกิด เป็นแบบนั้นว่า ว่าซั้นเพิ่นว่า ครับ คำว่าเฮ็ดให้มันเกิดคือเฮ็ดให้มันออกล่ะว่าทั่วไปภาษาบ้านเรานี่
ครับ ใช่
ครับ เป็นลักษณะนั้น
ท่านไม่เคยทำสักทีใช่ไหมครับปู่
แม่นครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดลักษณะนี้ก็ แต่กี้บ่เคยเฮ็ดลักษณะนี้เดะ อันนี้คือคนส่วนหลายก็สิเป็นแบบนั้นก็บ่จักคือกันครับ
อืม
มันก็แปลกออกจากแนวทางเก่าอยู่
ครับ
ครับ แต่กี้แนวมันคนเอาไปแลกก็บ่ได้หลายคน
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น ก็บ่ได้ บ่ได้จำศีลจักเที่ยแหล้ว ว่า
เพราะมีแต่คนมาขอก็เลยไม่ได้จำศีล
ครับ
ปฏิบัติเสริม
เป็นลักษณะคือเพิ่นสิบ่ให้มันพลาดว่าทั่วไปตามความเว้าเพิ่นครับ
ครับ
เป็นแบบนั้น
ไม่อยากให้ เอฟ ซี เสียเงินนะปู่เนาะ
แม่นครับเพิ่นอยากให้พอได้มีแหน่ว่าซั้น พอได้ใช้ได้สอยไปเพิ่นว่า
ครับ
ครับ เพิ่นว่าเพิ่นร่ายพระคาถามาสองสามงวดแล้วเพิ่นละบ่ เพิ่นว่าเพิ่นเหลือโตน
โอ
ครับ เพิ่นเห้ ลือโตนหลายหลายว่าซั้น
ครับ
หลายคน
ก็คือแจ้งข่าว เอฟ ซี ว่าปู่ปิดวาจา นะแต่งวดหน้านี้คือเจอกันได้เลยใช่ไหม
แม่นครับ แม่นครับ งวดหน้าเจอกันได้เลย
<laughs>
ครับ งวดหน้า
งวดหน้าสามตัวเนาะปู่
ปู่
คันถามผมนี่โอกาสที่เป็นไปได้มันก็สิได้หลายขึ้นแหล้วครับ เพราะว่าเพิ่น คันแม่นเปรียบ อั่น ให้เราเข้าใจง่ายคือเพิ่น คือเพิ่นจำศีลล่ะครับ คำว่าจำศีลก็เพื่อที่สิสะสมบุญญาบารมีก็แม่น คำว่าสะสมฤทธิ์สะสมเดชก็แม่นล่ะครับ เพื่อสิเฮ็ดให้มันเกิดให้มันมีล่ะครับ
อืม ครับ
เป็นจั่งซั้น เพิ่นเลยขอปิดวาจาไว้ซะก่อนเที่ยวนี้ ครับ มีแต่เลขผมมักล่ะว่าทั่วไป มักเจ็ดเจ็ดเก้านี่ล่ะกับห้าสามนี่ล่ะครับ เป็นจั่งซั้น
เจ็ดเจ็ดเก้ากับห้าสามเจ็ดเจ็ดหก
ครับ
อย่างนี้เนาะปู่เนาะ
แม่นครับผม เป็นจั่งซั้น
อืม เป็นแนวทางนะครับ
ครับ เป็นแนวทาง
แต่ก็ไม่การันตีว่าย่าจะมาไหม
อันนี้บ่รู้เลยครับ เพราะว่าเลาเลาคาเห่อเรือนใหม่อยู่ <laughs>
อ่าใช่ไหม ใช่ครับ ไม่แน่วันเลขออกอาจจะมาก็ได้ ในแง่ปูส่งข่าวด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าย่ามานะครับ
ครับผมได้ ครับ ก็คือบ่แน่แหล้ว เลาอาจสิมามื้อ มื้อออกแล้วก็บ่จักคือกัน
ใช่ แต่ปูนี่ปิดวาจาใช่ไหมปู่
ย่าเลามักเป็น ครับเลาลั่นมาแล้วปู่ ปู่เลาลั่นมาแล้ว
อืม แต่ว่าย่ายังไม่ได้ลั่น
บ่ครับ
โอ้
อ่า ย่าเลาพอแต่มาเลย พอแต่ได้ไปสามมื้อสี่มื้อมาเนี่ย บ่ บ่โผล่เลยล่ะ
เพิ่นหนาว
มิดอิงติง
อ๋อเพิ่ง เพิ่งได้บ้านไปสามวันเนี่ยครับปู่
แม่นครับ ได้สองสาม ได้สามมื้อ อั่น สามมื้อนี่แหละ
ย่าเพิ่นหนาวบ่ปู่เลยบ่ออกจากเรือน
อืม
ฮ้วย คันถามผมก็สิเห่อเติบอยู่ตั่ว
<chuckles>
ถึงว่าเบิกทรัพย์คิด คิดตลอดนะ ย่าไม่ได้บ้านหรือเปล่า ถึงไม่ให้เลขอย่างนี้นะ
บ่ บ่ ว่าแต่คิด สอดมาทางพี้พู้นเดะครับ
ว่า
แม่นครับสอดมาทางพี้
โอ
มีแต่เลาที่ผ่านมาถามว่าเลาคิดคะนิงบ่
้
ตามที่ผมรู้เลาก็ ก็ ก็คะนิงมาตลอด แต่เลาบ่ บ่กล้าเว้าซื่อซื่อแต่มาสอดทางพี้
ครับ
ปู่ ปู่ทางพี้ว่าล่ะ
เออ
ครับ เป็นจั่งซั้น
โอ้แต่ว่าได้แล้ว
เบิ่งแต่เบิ่งแต่ผมไปเฮ็ดให้เด้อเพียง
อืม
ครับ
เอาย่าได้บ้านแล้วเนาะ
ก็บ่ทันตะ ครับก็บ่ ก็บ่ทันตะได้หลังใหญ่หลังงามก็ซะ เอาส่ำนั้นล่ะซะก่อน
ครับ
<laughs> แต่ว่าได้เฮ็ดตามลั่นไว้แล้วก็สบายใจแล้วครับเป็นจั่งซั้น
เป็นบ้านปูนใช่ไหมครับปู่
แม่นครับบ้านปูน จูดรถบ่มีไหม้รุ่นนี้ <laughs>
<laughs>
เป็นบ้านปูน
เอาย่าโพงพายได้บ้านแล้วงวดนี้ขอสามตัวนะปู่เนาะหรือ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดงวดนี้ไม่ได้ก็งวดหน้านะปู่เนาะ
ฮ้วย คันถามผมนี่มันบ่แน่เดะ คันฮอดมื้อสิออกเลาอาจสิมาโผล่ขลาดมาก็บ่จักคือกันของย่า
โอ
เพราะว่าเลาเลาบ่ทันตะว่าจั่งใดครับเพราะว่าแต่หลังจากที่เลาได้เรือนไปเลาก็มิดไปโลดแหม
้ ครับ อื
ครับ แต่ของปู่ปู่เพิ่นลั่นมาแล้วก็คือเพิ่นขอปิดวาจาไว้ว่าซั้น
ม ครับผม
ครับ เป็นจั่งซั้น
เอาก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
ครับ เป็นแนวทาง
แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ก็ ครับครับผม เป็นจั่ง
ครับยังไงก็ก็ต้องกราบขอบพระคุณ
นะครับ
ปู่นะครับผม
ครับ
สำหรับแนวทางนะครับ วันนี้เอาตัวเลขมักไปก่อนนะปู่เนาะ
ครับเลขมักครับผม
ครับเดี๋ยวมาลุ้นวันสุดท้ายกันอีกทีนึงว่าจะมีเพิ่มไหมสำหรับย่าพงไพรนะครับ
ครับ ครับเลาสิโผล่มาบ่
ใช่ครับผม
ครับอา
<laughs> ครับขอบคุณครับปู่ครับขอบคุณครับผมครับ
คร บผมสวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ ค่ะนี่เป็นแนวทางของปู่จันทร์เนาะค่ะ ปู่จันทร์ตามทางช่องด่วน เพื่อจะบอกเลขมักเพิ่นเนาะค่ะบ่อีหลีปู่สิบ่บอกเลขมักว่ามักตัวใดเนาะค่ะ ปู่เคยบอกมารอบหนึ่งเลขมักของปู่ว่ามักตัวนี้งวดที่แล้วก็ออกตรงๆเลยนะก็สามตัว งวดนี้ปู่จันทร์ได้ตามทางช่องนะคะ ค่ะ ผู้ใดเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้พี่น้องกันหลงกันลืมกันพลาดเด้อค่ะ ค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ปู่จันทร์ย่าโพงพายอ่ะค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเจ๊ดำจะได้สรรหาคลิปดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เจ๊ดำก็สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ